ค่ะวันนี้ทิพย์ก็จะมาพาทำมัดย้อมให้เป็นลายแบบนี้นะคะ อันดับแรกเพื่อนๆจับมุมนะคะนี่ทิพย์จับมุมด้านข้างนะคะ ใช้นิ้วชี้กดนะคะตรงไปตรงกึ่งกลางนะที่เรา จะจับลายเสร็จแล้วใช้หนังยางรัด ลายนี้ทิพย์จะเน้นนิดนึงนะคะ คือ อยากให้รัดให้แน่นนิดนึงเพื่อที่ว่า อ่ามันจะได้เกิดเป็นรอยนะคะรอยหนังยาง แล้วก็ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยทิพย์จะรัดห่างกันด้วยนะคะ ถ้าเรารัดชิดกันเกินไปอะค่ะ ถ้าเรารัดชิดกันเกินไปนะคะ เวลาเราหยอดสีค่ะตรงบริเวณช่องช่องว่างตรงกลางหนังยางนะ อ่าถ้าเรารัดชิดกันเกินไปอะค่ะเวลาเราหยอดสี เอ่อหนังยางอะมันจะบดบังผืนผ้าไปหมดอ่าแล้วเวลาทีเนี้ยเวลาเราหยอดสีลงไปบนผ้าค่ะ ลายบนผ้ามันจะดูไม่ค่อยโดดเด่น ถ้าเรามัดถี่ติดกันเกินไปนะคะทิปก็จะเน้นช่องว่างพอสวยงามนะคะ ตามทิปได้เลยนะคะทำเว้นตามลักษณะทิปได้เลยนะคะอ่า ทีเนี้ยพอเราหยอดสีลงไปค่ะ สีมันก็จะเกิดเป็นลวดลายนะคะ เห็นสีได้ชัดขึ้นนะคะอืม แต่ทิปจะเน้นให้อ่าลายเนี้ยนะคะ วิธีมัดลักษณะเนี้ยค่ะ เน้นให้อ่ามัดให้แน่นให้แน่นเลย จนจนแบบสุดหนังยางที่เรามัดไม่ได้แล้วค่ะ แบบนั้นเลยนะคะ เพื่อเพื่อที่ว่าเวลาเราแกะผ้าออกมาค่ะ แกะชมลายผ้าลายเขาจะดูโดดเด่นอ่าโดดเด่นแล้วมันจะสวยต่อชิ้นงานของเรานะคะ อันนี้ลายเนี้ยค่ะ เพื่อนๆนำไปประยุกต์ใส่เป็นลายบนกางเกงได้เลยนะคะ นี่ทิปเอ่อลายนี้ทิปมัดจับมุมตรง กระเป๋ากระเป๋าด้านข้างของชุดนะคะ นำไปประยุกต์จะมัดตรงกลางผ้าก็ได้จับเหมือนกันเลยค่ะ จับเหมือนกันเลยแค่วางตำแหน่งอ่า วางตำแหน่ง กลางผ้าก็ได้ มุมผ้าก็ได้นี่ที่วางตำแหน่งตรงด้านข้างผ้านะคะนี่ก็จะเป็นลายนะคะที่ที่เรามัดกันนะคะลงทิปจะลงสี อ่าสีสีสีชมพูบานเย็นลงราดไปก่อนนะคะแล้วก็ใช้สีดำราดตามนะแล้วก็จะได้สีลักษณะนี้เลย ได้ลายลักษณะนี้เลยนะคะนี่เป็นชุดสำเร็จที่ทิปย้อมเสร็จแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ